สวัสดีครับ ก็มาแกะกล่องตัว Legend of Zelda นะครับ Tears of the Kingdom Edition ตัวนี้ ก็เป็น Limited Edition ที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะรอคอย ตัวนี้ก็คือมีแต่เครื่องนะครับเนี่ยไม่มี No game is included อยู่ด้านล่างนี้ เพื่อเป็นการบอกว่า ถ้าอยากเล่นก็ไปซื้อเกมซะเนาะ ตัวนี้ก็คือผม เพิ่งแกะกล่องเนาะ เดี๋ยวอันนี้นะฮะจะให้ดูด้านหลัง ก็คือ ด้านหลังจะเป็น ลวดลายข้างใน แล้วทีนี้มาดูด้านข้าง ตรงนี้จะเป็นสีเขียว แล้วก็มีลายวงๆเนาะ ส่วนด้านบนก็ เป็นตา Nintendo ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวๆเหมือนกัน ก็จะระบุว่า เป็น OLED Model ปุ๊บปุ๊บ7นิ้ว Dock LAN Port Adjustable Stand แล้วก็ ตัวนี้ ก็จะเป็นรายละเอียดอื่นๆ ซึ่งโอเค ตัวโมเดลตัวนี้ก็จะมีสติกเกอร์เป็นภาษาไทย เก็บเอาแปะไว้ด้วย อ่ะ ทีนี้เรามาดูของข้างในกันนะครับ อึ๊บ ขออนุญาตแกะให้ดู โอเค ก็ตัวกล่องตัวนี้ ก็คือดีไซน์ที่เราเคยเห็นกัน อ่ะ อันนี้ก็คือ Joy-Con โอ้โห ก็เป็นสีเทา ขาว นี่อันเดี๋ยวขอวางไว้ด้านนี้นะ อันนี้ก็อีกเช่นกันก็จะเป็นสีเทาขาว ซึ่งก็ สวยงามเนาะ ถัดมาก็คือตัวเครื่อง ตัวเครื่องนี้ด้านหลังก็จะเป็นลายวงๆอย่างนี้ ก็จะเป็นด้านๆนะครับ ซึ่งก็โอเคอะผมว่าก็ตามสไตล์สวิตนะเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถัดมา ก็ ของครบถ้วนตัวนี้ก็คือ charger เป็นปลั๊ก2ขา สาย HDMI ตัวนี้ก็คือตัวปลั๊ก ตัวนี้ก็คือจะเป็น grip นะครับ แล้วก็ ตัว dock โอเค เดี๋ยวตัวนี้ขออนุญาตแกะให้ดู หยิบออกมาให้ดู โอ้ สวยงามนะครับ เป็น dock รุ่นนี้ อ่ะโอเคก็ อุ้ย เอออ่ะก็จะประมาณนี้ เอ๊ะอ๋อ มันเป็นแบบแกะเลยเนาะ คือผมไม่ได้จับ dock ของ รุ่นใหม่เลย เพราะว่า มีก็ไม่ได้ใช้ นะ อ่ะ ก็โอเคครับ ตรงนี้ ก็ คงประมาณนี้นะฮะ คงไม่ได้เปิดเครื่องให้ดูนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรต่างจากสวิตช์ธรรมดาเนาะ เออ อ่ะ ก็โอเค ขอบคุณนะครับ ที่มาดู Unbox อ่ะ สวัสดีครับ